หนึ่งทุ่มวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับก็ผ่านไปเกือบหมดแล้วก็มีรถกันอยู่ สองสาม คนเดี๋ยวผมจะมาสรุปละกันนะครับสำหรับช่วงแรกตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งนะครับก็รับชมผ่านทาง True Vision Now แล้วก็เข้าสู่ช่วงช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมจะมาฝากสี่คู่นะครับที่ถ่ายทอดสดทางช่องแปดนะครับที่แฟนมวยเขาลุ้นเขาเชียร์กันเลยนะครับเปิดหัวด้วยทางด้านเจ้าเพชรทองเก้าพัชรยิมครับเจอกับฟ้าแลบโตโยต้าระยองครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เพชรทองเก้ามาพอดีครับทางด้านฟ้าแลบนี่มาคะมาลดไปหนึ่งกิโลเลยหน้าตาชั่งนะครับคู่นี้ก็มาเสริมแทนทั้งคู่แต่เพชรทองเก้านี่จะรู้ตัวก่อนฟ้าแลบนี่ก็ตามมาทีหลังนะครับก็คู่นี้เนี่ยมาชิงกันแจ้งเกิดคู่นี้ผมว่าจังหวะฝีมือลูกหนักแรงเพชรทองเก้านี่แอบดีกว่าทางด้านฟ้าแลบเนี่ยวันนี้มาลดเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็ดูและอาจจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างแต่ในเรื่องของฝีมือจังหวะทางมวยเนี่ยผมยังชอบไปที่เพชรทองเก้านะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะแพ้มาแต่ก็เจอของหนักของแรงมา ส่วนคู่ที่สองทางช่องแปดนะครับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันเจอกับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับคู่นี้ยุทธจักรร้อยหนึ่งทางด้านก้าวโพแดงร้อยสองนะครับต่อให้กันหนึ่งปอนด์แต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับทางด้านยุทธจักรนี่ก็จะใหญ่กว่าส่วนก้าวโพแดงเนี่ยจะเล็กกว่าหน่อยเพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งชกร้อยปอนด์ได้ครับเจอกับเพชรทรงหมิงวันนี้ปล่อยน้ำหนักมาเจอกับยุทธจักรนิดนึงผมก็มองว่าในเรื่องของลูกหนักลูกแรงก้าวโพแดงเนี่ยอาจจะดีก็จริงแต่ยุทธจักรอะถ้าได้เจอตัวใหญ่ถ้าได้เจอตัวเล็กกว่าเขาเนี่ยผมว่ายุทธจักรจะทำได้ดีเพราะว่าเป็นมวยฝีมือตั้งรับจับทางได้ใหญ่ด้วยแล้วก็ดูว่าที่แพ้เหนือพยัคฆ์มาก็เอ้ยอ่าไม่ดูแลที่แพ้เหนือพยัคฆ์มาก็ดูไม่ได้เสียของอะไรนะครับก็มองว่าน่าลุ้นไปที่ยุทธจักรนะครับต้นๆเสียวหน่อยแต่ถ้าผ่านสามยกได้ผมว่ายุทธจักรก็ได้ลุ้นกันยาวๆส่วนคู่เอกครับก็เป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของมวยดีวิถีไทยครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิครับเจอกับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองชั่งกันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับทางด้านเพชรสามารถนี่ก็มาลดไปจุดสามก็ผ่านเรียบร้อยครับส่วนเหนือเพชรนี่ก็มาเกินไปแค่จุดสองก็ไปเข้าห้องน้ำมาชุดเดียวผ่านเลยเหนือเพชรนะครับก็ฝีมือดีตั้งรับจับทางดีครับแต่พอล่าสุดเนี่ยมาแพ้น็อกโอ้โหก็มองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับโดนเตะเข้าไปที่แขนส่วนหน้าเจ้าเพชรสามารถนี่โอ้โหสามไฟหลังถือว่าแรงสดเอาเรื่องมากๆนะครับเดินบู๊เดินบทดีนะครับและเป็นมวยชิงแชมป์แบบนี้ก็ต้องเล่นมวยเดินบู๊เดินบทอย่างเจ้าเพชรสามารถครับแพ้ชนะไม่รู้แต่เดินห้ายกแน่นอนผมว่าถ้าคิดคะแนนเป็นยกผมว่าเพชรสามารถมีโอกาสผ่านได้เลย ส่วนคู่ที่สี่ครับมาเสริมแทนทั้งคู่เลยครับก็ทางด้านประตักชัยพัชรยิมเจอกับยาย่าสิทธิ์ชอนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับยาย่าเนี่ยเขาเข้าใจว่าจะมาต่อยน้ำหนักปล่อยครับเลยปล่อยมาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเลยแต่ตอนนี้วิ่งอยู่เนี่ยก็เหลืออีกนิดเดียวที่ผ่านแล้วโหถือว่าตั้งใจทำตาก็ก็ไม่มีปัญหาด้วยนะครับถึงแม้ว่ามาลดเยอะแต่ทำได้ส่วนด้านประตักชัยครับมาขาดด้วยนะครับผมคู่นี้ไอ้เจ้ายาย่าผมว่ามีของดีนะเขาบอกเป็นนักชกจากโมร็อกโกชกคิกบ็อกซิ่งชกมวยสากลถือว่าเขาบอกชกมาเป็นร้อยแล้วโอ้โหถือว่า อาจจะใหม่ในมวยไทย แต่อาจจะเก่าในรูปแบบอื่นนะผมว่ายาย่าแอบน่าลุ้นน่าเชียร์ไว้นิดหนึ่งละกันสี่คู่พวกนี้นะครับที่ผมชอบนะครับก็มีเจ้าทางด้านเพชรทองเก้ามียุทธจักรมีทางด้านเพชรสามารถและก็ยาย่านะครับตัวเดียวที่รักแล้วชอบเลยก็คือเจ้าเพชรสามารถนะครับมวยชิงแชมป์แบบนี้คิดคะแนนห้ายกแบบนี้ยังไงก็ต้องเล่นมวยบู๊อย่างเพชรสามารถครับ นี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่มาฝากกันครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ YouTube Muaythai สองพัน ด้วยส่วนเพจ Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลย Muaythai สองพัน นะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ